สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเราได้ ทำการลงทะเบียนนะครับ แนะนำตัวเองแล้วก็ ทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ สัปดาห์นี้นะครับนะเราจะมาศึกษาเรื่องของ แนวคิดเชิงคำนวณ แล้วก็เรื่องขั้นตอนวิธีนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ครูได้แจกนะครับ นะแบบฝึกหัดนะครับสำหรับบทที่1นะครับ นะนักเรียนที่อยู่ที่ บ้านนะครับนะก็สามารถนะชมวิดีโอขั้นตอน การเรียนในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ทำแบบ ฝึกหัดนะครับ ตามที่คุณครูได้แจกไปนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับนักเรียนที่มาเรียนที่โรงเรียนนะครับ ก็จะได้ทำตัว แบบฝึกหัดนี้เช่นกันนะครับ อันนี้ เรียนที่บ้านเรียนที่โรงเรียนนะครับนะ เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ส่วนการเรียนที่บ้านนักเรียนก็อาจจะแบ่งเวลานะครับ แบ่งเวลา ว่าจะเข้ามาเรียนตอนไหนและทำกิจกรรมอะไรนะครับ ตาม สัปดาห์ที่คุณครูได้กำหนดไว้แล้วก็ได้ชี้แจงนะครับและ ได้ มีงานให้ทำแต่ละสัปดาห์นะครับ เพื่อที่ว่าครั้งต่อไปถ้ามาที่โรงเรียนก็จะได้ต่อเนื่องนะครับนะไม่สะดุดนะครับ อันนี้ สำหรับนะครับวันนี้นะครับก็ จะมา แนะนำนะครับขั้นตอนนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ เราทำตรงนี้นะครับ การแนะนำตัวเองนะครับ แล้วก็ทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ นะ อันนี้ก็ได้แนะนำตัวไปแล้วนะครับใช่ไหมครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ ตรงนี้ นะ โอเคนะครับ อ้าวสัปดาห์นี้นะครับนะมาตรงนี้เลยนะครับนะ นักเรียนสังเกตนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเวลานักเรียนทำกิจกรรมนะครับ ทุกกิจกรรมในแต่ละ เนื้อหาเนี่ยนักเรียนจะดูนะครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้น ถ้า 100% ก็แสดงว่า นะครับ นักเรียน เข้าไป ที่ลิงก์ทุกลิงก์นะครับ มันก็จะมี ตัว เช็คนะครับ เช็คว่า เข้าไปทุกอันนะครับนะ แล้วก็จำนวนเปอร์เซ็นต์ของแต่ละเนื้อหานะครับ มันก็จะแสดงนะครับ อันนี้ มาดูตรงนี้นะครับ สัปดาห์นี้แนวคิดเชิงคำนวณและการออกแบบขั้นตอนวิธีนะครับ ก็คลิกเข้าไป แนวคิดเชิงคำนวณและการออกแบบขั้นตอนวิธีนะครับมีกิจกรรมที่ นักเรียนจะต้องเข้าไปนะครับเข้าไปศึกษานะครับมีอยู่5กิจกรรมนะครับ กิจกรรมแรกก็คือ วิดีโอแนวคิดเชิงคำนวณนะครับ นักเรียนก็คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ ศึกษานะครับวิดีโอนะครับ
สวัสดีค่ะ บทเรียนนี้จะมาเรียนกันในเรื่องของการคิดเชิงคำนวณหรือ Computational Thinking กันนะคะ
นะครับแบบนี้นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็ศึกษาวิดีโอนะครับนะจากนั้นก็มีวิดีโออีกตัวหนึ่งนะครับวิดีโอเรื่องขั้นตอนวิธีนะครับนะก็ คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้นะครับ แบบนี้นะครับนะเมื่อดูวิดีโอเสร็จแล้วนะครับนะครูก็มีถ้ามี ใบงานนะครับคุณครูก็จะมีตรงนี้นะครับนะเป็นลักษณะต่างกันนะครับถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยสัญลักษณ์มันจะต่างกันถ้าเป็นใบงานนะครับอย่างใบงานนี้กิจกรรมที่ 1.1 บ้านเธอบ้านฉันนะครับอันนี้ นะครับ ในกรณีที่นะครับนะบางทีนักเรียนอาจจะ <laughs> ทำตัวนี้ที่ครูแจกไปหายนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับนะ ครูมีให้โหลดนะครับนะก็คลิกไป นะคลิกก็จะมีให้โหลดตรงนี้นะครับก็เอาไปปริ้นได้นะครับหรือนักเรียนอาจจะยืมเพื่อนนะครับไปทำการ Copy นะครับอันนี้ได้นะครับ แล้วก็ทำงานส่ง นะครับ กิจกรรมบ้านเธอบ้านฉันนะครับก็ มาดูนิดหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ กิจกรรมบ้านเธอบ้านฉันก็อันแรกเลยก็คือให้นักเรียน วาดบ้านของตัวเองนะครับนะบ้านในจินตนาการของตัวเองนะครับตอนนี้ เมื่อ วาดเสร็จแล้วนะครับนะก็ นะ ไปจับคู่กับเพื่อนนะครับนะก็ลอง คุยกับเพื่อนลองไลน์กับเพื่อนนะครับดูว่าแล้วว่าให้เพื่อน ลองพูดบอกโดยอย่าเพิ่งดูบ้านเพื่อนนะครับอย่าเพิ่งดูบ้านเพื่อนให้เพื่อนนะครับบอกลักษณะบ้านของเพื่อนนะแล้วเราก็ลองวาดตาม นะครับลองวาดตามนะครับอันนี้นะอย่าเพิ่งให้ เพื่อนอย่าเพิ่ง ให้เพื่อนเห็นบ้านของตัวเองก่อนนะครับนะ บอกไปบรรยายไปนะครับ จากนั้นนะครับมาดูที่ข้อ2นะครับนะจะมี ตารางพลอตกราฟอยู่นะครับนะให้นักเรียนนะครับนะ พลอต กราฟนะครับจะเป็นบ้านนะครับโดยทำตามคำสั่งนะครับเนี่ยทำตามคำสั่งว่า ให้ไปพลอตจุดไหนจุดไหนจุดไหนนะครับอันนี้ นะครับ แต่นี้มาดู ต่อนะครับนะพอทำเสร็จนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับมาเปรียบเทียบ นะครับรูปของ บ้านของเพื่อนกับบ้านของเราอ่ะมันเหมือนกัน ไหมนะครับเมื่อกี้ที่ครูบอกตอนช่วงแรกนะครับ นะว่าเหมือนกันไหม นะครับอันนี้ แล้วก็ตอบคำถามครูด้วยนะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมที่ 1.1 นะครับ อันนี้มาดูที่เดี๋ยวกลับไปคืนก่อนนะครับมาดูอีก นะครับ
พ่อหน้าหนูใหญ่ไหม
ครับผม มาดูอีกนะครับต่อนะครับยังไม่จบนะครับ
พ่อหน้าหนูอยู่ไหน
จากนั้นนะครับ
เนี่ยหน้าหนูในกระจกอะ
เราก็ ครับผม
ไหน
มาดูที่
ไม่ หนูว่าไม่ใหญ่หรอก
วิดีโออัน ถัดไปนะครับวิดีโอเรื่องการหาหรม นะครับง่ายกว่าที่คิดนะครับก็คลิกเข้าไป นะครับแล้วก็ดู วิดีโอนะครับ เมื่อวิดีโอเสร็จนะครับ
ไม่พอเหรอ
ก็มาคลิกที่กิจกรรมตัวนี้ตัววิดีโอเนี่ยนะครับจะอธิบายนะครับเรื่องของ กิจกรรมที่2นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ต้องดูวิดีโอนักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าให้ทำอะไรนะครับจริงๆแล้วก็คือการหาหรมนั่นเองของเลข2จำนวนนะครับตรงนี้นะครับ จาก เรื่องที่ครูอธิบายและกิจกรรมที่ครูอธิบายนะครับ นะก็จะสรุปได้ว่านะครับนะ1เราจะต้องเรียนรู้เรื่องแนวคิดเชิงคำนวณนะครับ นะว่ามันคืออะไรนะมันประกอบด้วยอะไรนะครับ2เราให้เราเรียนรู้เรื่องการออกแบบขั้นตอนวิธี ถ้านักเรียนทำกิจกรรมนะครับนักเรียนจะพบว่านะครับ ในการสร้างบ้านเขามีวิธีการสร้างบ้านนะครับที่ ไม่ว่าเธอจะใช้วิธีนี้ไปบอกลักษณะบ้านนะครับ กับเพื่อนคนไหนเธอก็จะสามารถ เพื่อนจะสามารถวาดบ้าน ตามของเธอได้นะครับคือมีวิธี และ เรื่องของการหาหรมนะครับนักเรียนก็จะดูว่ามันมีวิธีการหานะครับเป็นลำดับขั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะได้จากการเรียนในครั้งนี้นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนนะครับนะมีความสุขกับการเรียนทั้งคนที่อยู่ที่โรงเรียนและอยู่ที่บ้านนะครับ คนที่อยู่ที่บ้านนะครับไม่ได้เจอหน้าครูนะครับก็ตั้งใจนะครับให้มากกว่าคนที่อยู่โรงเรียนนิดหนึ่งนะครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย